ไทยเมินหรือยังนี่
เหมือนนะครับ
เมินเลยอีโอ้ไทยชัดเนาะคิดถึงบ้านไหม
คิดถึงอยู่แต่ ลำบากอยู่ครับหางานหาตังค์ยากครับ
หาตังค์ยากเนาะ
ครับ
เรามาอยู่ทางนี้เราก็สบายเนาะเราก็ส่งเงินดิบๆไม่ได้เราไม่ได้เป็นผีปอบต้องบอกเราต้องกินไก่สุก
สบายครับ เออกี่การสบาย
คนเปิดมานี่กันเนาะ มันน่าจะฝนทรายน้ำมันก็เลยบ่ใส ปกติทุกปีนี่ถ้าน้ำบ่ใสนี่เปิ้นจะมาเก็บไก่กันแล้วเจ้า วันนี้เรามาอัปเดต สวนดาบกิจเช่นเคยเจ้าเป็นจะได้พ่องโอ้ยบรรยากาศดีขนาด วันนี้มา กินข้าวบ้านดาบกิจหมอกุ้งเจ้า ไม่ได้มาเป็นปี เราไปดูสวนดาบกิจดีกว่า นี่เปิดแปลงโรงแรมใหม่กันนี่ ปีกิจแปลงโฮมสเตย์หรือแปลงโรงแรมใหม่นี่ปีแล้วนี่บ่มีบ้านหลังนี่ ดี เจ้ามาหน่อย เฮ้ย เล่นกันนี่ บรรยากาศกินกาแฟ ไปคิดแล้วเดี๋ยวนี้เปิ่นมาเก็บไก่กันละกะเจ้า เปิ่นมาเก็บกันตอนไหนตอนเจ้ากะ กลางวันกะ เออเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวจวนลุงมา เก็บไก่ พี่จิ๊ดมันเก็บติดหลุมนี่เลยมันก็ มาอยู่เมืองไทยเมินหรือยังนี่
เหมือนนะครับ
เมินเลยอีโอ้ไทยชัดเนาะฮู้จักกันนี่ก่อฮู้จักมนุษย์ต่างดาวก่อ ดูคลิปก่อ
ยัง ไม่ครับ
มีมนุษย์ต่างดาวเป็นคนเมียนมา ที่แบบมาอยู่เมืองไทยแล้วเป็นยามแล้วชอบดูมวยอะ
อ๋อ
เมื่อวานนี่ต่อยมวย ไปดูนะ
ครับ
เล่นโทรศัพท์ก่อเล่นถ้า
เล่นอยู่ครับ
ต้องเข้าไปคำว่ามนุษย์ต่างดาวอย่างในเพจ Facebook อะแล้วแต่จะเห็นว่าเขาเป็นคนพม่า
<laughs> ครับ
อันนี้จืออย่างนี้จืออย่างนี้
ชื่อปั้นครับ
จริงก็
ชื่อปั้นครับ
ปั้น
ครับ
ถ้าภาษาพม่านี่สวัสดีนี่ว่าจะได้
สวัสดีมังกลาเดียว
ฮะ
มังกลาเดียสวัสดีครับมังกลาเดีย
มังกลาเดียตัวอยู่อำเภออย่างอยู่จังหวัดอย่าง
อำเภอตรงจี้ครับ
ชอบนะชอบพม่าจะไปแอลฮะ
ตรงจี้ครับ
อ๋ออยู่ตองจีเหรอ
ครับ
อ๋อตองจีนี่ก็พม่าละฉาน
เหรอ
พม่าล่าเชี่ยวเหรอตัวอยู่ตองจีตอนนี้มันที่มันมีรบกันนั่นนะ
อ่าลูกกันใช่ครับ
อ๋อตัวไปอยู่ตองจีมันก่อนกะนึกว่าอยู่แถวย่างกุ้ง
ครับ บอ
อันนี้ไม่ใช่พม่าจริงนี่เนาะ
มันเป็นกายครับแต่
งั้นตัวก็เป็นคนไทยใหญ่
ครับเป็นคนไทยใหญ่ครับ
ใช่เป็นรัฐฉาน
อืม ครับ
ถึงว่า ถ้าเป็นคนพม่าจริงๆเป็นคนไทยใหญ่เนาะ
แต่อยู่ประเทศแต่เป็นคนไทยใหญ่นะครับ ใช่ครับ
แต่เป็นอยู่ประเทศพม่าเนาะ
ครับใช่ครับ
มีครอบครัวอยู่ประเทศเหรอ
มี
มี
มีครับ
อ๋อแล้วปิ๊กไปแอวบ้านห้องก่อน
ยังครับ
ยังช่วงนี้เปิ้นลบกันไม่ต้องไปเปิ้นกำลังอพยพกันมาเนาะ
ครับ
จึงก็อยากไปแอวอยู่ เป็นคนตองจี
อยู่
ตองจีล่าเสี้ยว
<laughs>
อันนี้ก็ไก่ไก่ อ๋อนึกว่าไก่เป็นตัว
นี่อยากใจเป็นขา
วันนี้จะกิน ไก่อบสูตรตองจี
ครับ
นี่อันนี้คือผู้บ่าวตองจีผู้บ่าวตองจีรัฐฉานมองกล้องให้หน่อยบ๊ายบายให้หน่อยทักทายหน่อย ถ้าตองจีนี่ถ้าสวัสดีว่าไงนะ
โอ้โหว่ามังกลาเดีย
มังกลาแด มังกลาแดไก่ของเราสุกหรือยัง
ยังครับ
ยังอีกเหรอ
ฟังยังน้อยครับแต่ ยังไม่สุกครับ
เอาแล้วฟางมันหมดแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
แล้วแต่ลูกพี่กับเดี๋ยวพี่จัดการเองครับ
ค่ะ
ฟังมันน้อยครับแต่จริงๆแล้วแต่อันนี้ไม่แต่ ประมาณ4-5 แกงก็กุ้มอยู่นะ
เหรอ
อันนี้ สุกแต่สุกไม่หมดนะครับ
สุกจริงเหรอ ฮะ เปิดดูสิ
ใจอยู่ครับแต่ ไม่สุกหมด สั่งมันน้อยนะ
ฟางมันน้อยลองเปิดดูสิ ไก่อบตองจีของเรา แทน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  โอ้สวยอยู่
น่าจะได้ก็ครับ
ไม่รู้สิ
น่าแต่ไม่ดูมากนี่มันแต่มันยังไม่สุกครับ
<laughs> เคยทำไหมล่ะ
ผมไม่เคยครับ จะรอ
มันสุกแต่ข้างนอกก้าข้างในมันไม่สุกก้า
นั่นนะครับ
อบไว้อีกหน่อยไหม
แล้วแต่ครับแต่นี่ลูกพี่บอกว่าเราพอใจดีเนี่ย
ลูกพี่ว่ายังไงนะ
ลูกพี่บอกว่า ดูหน่อยดิสุกหรือยัง เหมือนมันไม่สุกนี่
ไม่สุกแล้วอบไหมเอาใส่แต้วลงไปไหม
ครับ
ลูกพี่ไปเอาฟางเหรอ
แต่ไม่รู้ครับไปไหนไม่รู้ครับ
ใส่ไหมอบไหมอบไหมอบไหม มันต้องสุกกว่านี้อีกนิดหน่อยก้า
ครับ
มันเหลืองสวยอยู่นะเนาะ
แต่ถ้านายต้อง แบบนี้ถ้านายยังไม่ค่อยสุกครับ
เป็นอย่างนี้ในมันไม่สุกอ่ะ
เออ
เราจะกินไก่สุกๆดิบๆไม่ได้เราไม่ได้เป็นผีปอบต้องบอกเราต้องกินไก่สุก
เออกินกาโซก็ใช่ครับ
<laughs>
คนที่นี่เขากินดิบเนาะ
เฮ้อ
คนที่นี่กินดิบเลย
กินไก่ดิบเหรอที่นี่เหรอ
ไก่ดิบกินไก่ ไก่ปลา รับไก่รับปลารับจิ้นครับแต่
เออ ลาบ ลาบไก่ลาบปลาลาบจิ้น
ครับ
บ้านตัวกินไหมบ้านตัวมีไหม
ผมไม่กินครับแต่อันนี้กินแต่สุกครับ
อ๋อกินแต่สุก
ครับ
อ๋อ ผมไม่กินดิบเนาะ
อย่าไม่กินดิบ
ดี
กินดีแต่ ไม่เหลือครับแต่นั้นมันตายหมด <laughs> แต่ผมขอโทษนะครับแต่อันนั้น
<laughs>
ท้องเนี่ย
เออท้องเสีย
เออท้องเสียครับแต่กินได้กินได้อยู่แต่นานๆก็มันหอมหอมมาก็มันตายเลยครับ
อ๋อเขาเรียกว่ามีพยาธิใบไม้ในตับมันจะมีพยาธิ
เหรอ
ของดิบบางทีมันจะมีพยาธิ
ครับ
มันอยู่ที่การเลี้ยงหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้แต่ก็
ครับ ในคนไทยนี่มันแต่กินดีว่าไม่เป็นไรหนอแต่มันอ้วนอีกโอ้โหเออ
<laughs> เหรอ ไม่เหมือนบ้านนู้นใช่ไหม
ครับไม่เหมือนบ้านผมครับ
อ๋อ นะลูกพี่ตัวมาแล้วเดี๋ยวบอกสั่งลูกพี่เลย
บอกเลยนั่นนั่นแม่ ยังครับ
ถาม มาดูเองเขาบอกไม่รู้แล้วแต่ลูกพี่จัด
<laughs>
ลูกพี่มาดูเลย
เปิดแล้วถ้ามันไม่วิ่งหนีมันก็สุกแล้ว ไก่อะ
<laughs> เขาบอกแล้วว่าบ้านนี้เขาไม่ได้เป็นผีปอบเขากินไก่สุกเขาไม่ได้กินไก่ดิบ ลูกพี่เราไปดูสิ ลูกพี่เรามาดูอีกรอบนึง ปีแล้วก็อย่างนี้แหละปีแล้วก็ไม่ได้สุกสักกำไก่เป็นไก่หมุน
ถ้าผมทำได้ทำต้นไม้อย่างเดียว
ดำหรือว่าเหลือง
เหลืองอยู่เจ้ากี่เปิดอยู่ แต่ว่าตังในมันจะสุกก็ล่ะ เอาเมื่อกี้น้อง
โอ้โห
จะอย่างก็ จือคำปันนี่กะ เมื่อกี้คำปันยกยังบ่ฮ้อนปีกิดยกนี่ได้บ่ฮ้อน มันไม่สุกก้าปีกิด มันสุกก้า
สุกจะดีเนี่ย ชิมดูชิมดู
กลัวแต่ข้างในไม่ถูกเนี่ย พี่กลัวแต่ข้างในไม่ถูกอะแต่ดู นี่ก็ไม่ถูกแล้วแต่ข้างในถูกก็
อือหือ
จริงเหรอ เป็นไง ย่างปีนี้กินปีหน้าได้ไหมล่ะ ฮะ
อะไรนะ
แล้วแต่ลูกพี่ครับ
เอา ลูกพี่เรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้โห
อ๋อเออ
สุกไหม
สูตรเดิม สูตรเดิม
<laughs>
เข้ามาเลย
บอกแล้ว
เออเนาะดูไม่เหมือนถูกเนาะ
มันไม่สุกต้องเอาไปย่างไฟ มันไม่สุกเป็นอย่างนี้ทุกปี ปีที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วก็มาที่นี่
ปีที่แล้วก็ไม่สุกอย่างนี้แหละเอาไปย่าง
เอ้ย
สูตร
ถ้าบอกผมว่าผมทำเรียบร้อยครับแต่ไม่บอกผมครับ
เนี่ย
<laughs> อันนี้สร้างไก่เมื่อกี้ผมเลยงงนะ
อ๋อ
งงลูกพี่บอกว่าเดี๋ยวย้ำใจ
งง
ไก่ดื้อโอ้ ไก่อะไรไม่รู้
ไก่อะไรไม่รู้ย่างปีนี้กินปีหน้านี้กินได้เนาะ
ได้ครับแต่ถ้าแบบนี้แต่ถ้าลูกพี่บอกผมตอนเช้านะ ทำอย่างนี้ถ้าเรียบร้อยนะ นี่มีแต่ส่งแกนทำยังไงสุก
ปิ้งหรือไก่จี
ไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้ง
ครับ
เอ้าถ้าภาษาพม่านี่ไก่ปิ้งว่าไง
พม่าผมอ่ะ เออ
พม่าตองจี
พม่าตรงที่ จะปิ้งเหมือนกัน
ฮะ
แช่ปิ้ง
เสียปิ้ง
ปิ้งก็เหมือนกันครับ
เสียปิ้ง
ครับ
ไก่นี่คือเสีย
แช่ครับใช่
เสียปิ้ง
ครับ เจ็ดปิ้งก็พม่ากับเจ็ด
เจ็ดเจ็ดปิ้ง
เจ็ดปิ้ง
แล้วเฮาเคี้ยวหมากก่อน
ปลูครับ
พลู
ปลูกับเคี้ยวหมากปลูครับ
หมากเคี้ยวไหมเมื่อก่อนนี้เคี้ยวแต่มาเมืองไทยไม่ได้เคี้ยวเนาะ
เมื่อ เมื่อทานไม่เคี้ยวแล้วครับแต่อยู่ที่บ้านผมได้เคี้ยวอยู่ครับ
มันเคี้ยวเพื่ออย่างเหมือนมันเป็นอะไรมันเป็นสมุนไพรเหรอมันเป็นกิน
จริงแต่มันจะลุกนั่นนะครับแต่มันดำหมดเลยครับกินเยอะนะครับ
ฟันดำๆเนาะ
มันแดงครับ
สีแดงๆเนาะ
มันดำเลยครับ
อ๋อ ภาษาพม่าวันละคำวันนี้วันละคำ <laughs> กินข้าวมากินข้าวด้วยกันไหมว่าจะได้อัน
<laughs> กินก็มาเลือกกินแล้วกันอันนั้นน่ะ อังเงียงเด่น
ฮะ
อังงีเด่น
อามีแดน
อ่า
<laughs>
มากินข้าว แล้วเลยนะอังงีเด่น
ลาลาน่าอามีแดน
ครับ
มาเรียนภาษาพม่าที่นี่
ครับ
<laughs> มาแม่อาลิเดีย
เหมือนเพื่อนเหมือนญาติกันนั่นแหละเอ้าเพื่อนกินข้าวด้วยกัน แล้วอังเงียงเด่น
อ๋อ
คุยอังเงียงเด่นเลย
อ๋ออามาแดนอ๋อตองจีนี่ที่เขาแบบ
อืม
ดูใน YouTube ก็อยากไปนะที่เขาปล่อยโคมใหญ่ๆตองจีนี่คือเมืองหลวงของรัฐฉานเนาะ
ครับ
ตองจี คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงอยู่แต่ ลำบากอยู่ครับหาตังค์ยากครับ
หาตังค์ยากเนาะ
ครับ
เรามาอยู่ทางนี้เราก็สบายเนาะเราก็ส่งเงินกลับบ้านได้
สบายครับ ใช่ครับ
ส่งให้พ่อให้แม่ในครอบครัว
ครับ
คิดถึงก็เดี๋ยวนี้คุยกันได้
ใช่ใช่ครับ
คิดถึงเราก็ วิดีโอคอลหากันคิดถึงกันก็ดู
ใช่ครับ
YouTube ได้ฝากความคิดถึงบอก ฝากติดตามช่อง Sook Sj ด้วยนะพูดเป็นภาษาพม่าให้ฟังหน่อยสิ ฝาก
ฝากนะครับ
พูดเป็นภาษาพม่า
ภาษาครับ
ฝาก
เออ
ติดตาม พูดเหรอฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ช่อง
ช่อง
Sook Sj
Sook Sj
ด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
พูดเป็นภาษาพม่าให้ได้ไหมอ่ะ
อ๋ออันนั้นไม่ได้ครับสุขติดตามอันนั้น ยังไม่รู้ผมไม่รู้ครับ
เหรอถ้ายาวไปนี่ไม่รู้
อ่าอันนั้นผมรู้แต่ง่ายๆครับที่ยากๆยังไม่รู้ครับ
อ๋อเอาพูดเป็นภาษาตองจีอ่ะ ฝาก ภาษาตองจีว่าไง
ฝากอ๋อ มันไปเที่ยวกันใช่
มันบอกติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับอะไรประมาณเนี้ยพูดอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นผมไม่เป็นครับ
<laughs> พูดไม่เป็นเหรอ
<laughs> ไม่เป็นครับ
เอ้าเหรอ
ครับ
<laughs> เอาพูดภาษาตัวอ่ะ พูด
อันนั้นผมไม่เคยทำครับผมไม่เคยคุยครับ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> คือช่องของพี่ไงพี่ทำช่อง YouTube อยู่ไง
ครับ
ตัวคิดถึงบ้านตัวก็ฝากความคิดถึงผ่านช่องนี้ได้เพราะว่าจะมีแบบคนดูช่องเงี้ย
ไม่เป็นครับ
<laughs> เอาไม่รับกันละบ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบา
ครับบ๊ายบาย
ย ไก่อบฟางตองจี
พม่าก็ได้ไทยก็ได้
ก็ได้เฮ้ยบอกแล้วกลับมาสูตรเดิมดูท่าทางแล้วปีที่แล้วก็เจี๊ยะ ปีนี้ก็เจี๊ยะว่าก็หาว่าจมนะ เพิ่งกว่าได้กินแต่ไก่อบ เหมือนเดิมเหมือนปีแล้วแปะปีกุ้ง <laughs> เอาหันละฟางกันน้อยเดียวอีเนี่ยอันนี้บัดใจมืออาชีพแต่ละนี่นะ พม่าก็ได้ไทยก็ได้โอ
โอ้ที่ปีกนี่สุกแล้วนะ
้ ไอ้ยะ สอง แล้วก็ไฟก็ดับไปแล้วนะ นี่ดีนะปลานี่ปิ้งมาแล้ว <laughs>